อยากขอมาสิ ได้ยินเพลงไหม หน้ายักษ์อ่ะ เขาวาดรูปมาด้วย Oh my god เดี๋ยวนะ คนนี้คือคนที่ซื้อ Sandy Will จูนจนโซเอาเหรอ ใช่ไหม ทุกคนคือจูนเห็นแล้วที่แบบว่าแฟนจีนซื้อ Sandy Will จูนจนโซเอาแต่จูนไม่คิดว่าเขาซื้อเป็นร้อยอัน แล้วก็ซื้อทีเชิ้ตวันนั้นอีก50ตัว ขอบคุณมากๆนะคะ คือแบบ คือแค่รู้สึกว่า ดีใจแบบจูนเห็นคนหนึ่งที่เป็นคนไทยนี่แหละ โพสต์ feel ว่าแบบ แบบวิวจูนเนอร์แบบสู้มาก เพราะว่าขนาดแบบของจริงๆไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับวิวจูนเยอะเลย แต่ว่าก็แบบช่วยกันซื้อแบบเยอะมากๆจริงๆ เพื่อที่จะลุ้นสิทธิ์มา fansign กัน ก็แบบนับถือใจมาก เพราะว่าอย่างจูนอะตอนจูนซื้ออัลบั้ม127อย่างเงี้ย โอเคมันยังมีเมนจูนอยู่ในนั้นแบบ มีรูปมีลุ้นการ์ดมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่า เหมือนยังได้อะไรกลับมา แต่ว่า อันนี้แบบไม่มีมันก็แบบ ขอบคุณครับ <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกว่าอยากให้ไลฟ์ในไอจีบ้าง ตอนนี้เขาน่าจะถึง ตอนนี้ทุกคนน่าจะกลับต่างประเทศไปแล้วมั้ง ขอบคุณครับ นิกจูดี้ เออ วันงานแบบมีแฟนจีน สิงคโปร์ เวียดนามก็มี มีอะไรญี่ปุ่น แล้วก็มีอะไรอีกนะ อีกประเทศหนึ่งอะจูนนึกไม่ออก อันนี้ที่คาดผมของ แฟนคลับซื้อมาให้ วันนั้นเลย วันแฟนสาย ของใครรายงานตัวด้วย น่ารักมาก อืม อ่ะคนนี้ชื่อคุ้นมาก แต่ยังนึกหน้าไม่ออก อาจจะต้องเจอกันอีกสักครั้งสองครั้ง เป็นแฟนอินเตอร์ ใครที่บอกให้จูนจำชื่อจูนจำได้หมด จะหมดเวลายังนี้จูนจะไปตอน5 โมงนิดๆยังอ่านไม่หมดเลย อยากกดส่งคำขอมาได้ไหมครับ ใครอีกแล้วส่งกุหลาบมาให้ขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ อย่ากดส่งคำขอมาสิ บอกซะเลย เอ๊ะ ทุกคนใครก็ไม่รู้ กดคำขอมาตลอดเวลา Don't show phone เอ้ย อ๋อแฟนฮ่องกงก็เยอะ ใช่ใช่แฟนฮ่องกง แล้วก็มีแฟนอะไรอีกนะ อีกประเทศหนึ่งอ่ะ จน คนนี้เป็นคนที่ไม่ได้ทราย หรือเปล่า เหมือนจะได้จดหมายอันนี้ตอนที่เดินกลับ หรือเปล่านะ น่ากลัว <laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือที่เป็น message ส่งมาใช่ไหม แล้วมีใครปริ้นมาเนี่ย คนนี้ใจดีจัง <gasps> ไม่เป็นปึกเลย จูอ่านไม่หมดแน่เลยตอนนี้ เดี๋ยวจูจะไปนั่งอ่านอีกทีนะ คือมันเยอะมากเลยอะ นี่อะไร ของขวัญจูก็ยังไม่ได้แกะ ยังวางไว้อยู่ โอ๊ย วาดเองเหรอ วาดเอง จูต้องรีบอ่านแหละ โอ้ยไม่ชอบการมารีบอ่านเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ตลกมาก ขอบคุณค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดาวตก โอเค นี่คืออะไรอ่ะ ต่างหูเหรอ เอ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรเหรอ สิ่งนี้คืออะไร ใช้ยังไงเนี่ย แล้วคือทำไงอ่ะ ต่างหู ไม่เข็มกลัดเหรอ นี่เหรอ My social battery น่าโทรมมากวันนี้ นอนดึกอะ นอนดึกแล้วก็นอนน้อยแล้วก็ อ๋อ มันคือเข็มกลัด <laughs> โอเค โอเค จะรู้แล้วว่ามันใช้ยังไง โอเค มันเหลือปึกนี้ที่จะยังไม่ได้อ่าน เดี๋ยวจะเดินไปอ่านอีกที นั่งคุยกันดีกว่า มีคนให้มาด้วย มา ทอล์กกันสักนิดก่อนที่จะไปกี่โมงแล้วว่า จะไปอีกสัก10 นาที มา โอ้ยจูนคงสรุปงาน fansign ตอนนี้ไม่ได้อะแค่10 นาที เดี๋ยวจูนจะมาไลฟ์หน้าว้ายหัวยุ่งมาก เมื่อคืนไม่ได้สระผมด้วย มาถึงแล้วจูก็อาบน้ำแล้วจูก็รีบล้างหน้าแล้วจูก็ สลบเลย แบบรู้สึกแบบง่วงแบบง่วงมาก เพราะว่าจูไปกินปิ้งย่างต่อแล้ว สภาพตอนจูกินปิ้งย่างจูแบบ เออง่วงจังเลยแบบเหนื่อยมากอย่างเงี้ย แบบยมมี่ คือจูรู้สึกว่าแบบ คอนน้องดรีมแบบ เงี้ยเงี้ยเงี้ย Fast and Furious มาก คือจูน่ะรู้สึกว่าคอนน้องดรีมอะ มีความยมกว่าคอน127ไม่รู้ทำไมแบบ ด้วยสถานที่หรืออะไรไม่รู้ สิวขึ้นด้วยนี่หนึ่งสอง คือก่อนไปคอนไม่มีนะกับหลังคอนปุ๊บอะขึ้นเลย คือขึ้นตั้งแต่ระหว่างวันแล้วด้วยซ้ำแบบรู้ตัว แต่ก็ เพราะคือตอนอยู่ที่คอนนะรู้สึกเลยว่าแบบ คือหน้ารู้สึกสกปรกมากแบบ รู้สึกหนักหน้ารู้สึกแบบ มันยมอะเข้าใจไหม ไลฟ์เร็ว ใช่ไลฟ์แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะไปแล้วขอบคุณครับ ลาวานอีกขอบคุณค่ะ So rich อ่ะ <laughs> Who is your bias หรอ ใน NCT Dream หรอ Are you gonna go NCT 127 fan meeting? Yes, of course. Bias in NCT Dream Lee Jeno Na Jaemin Mark Lee แต่เอาจริงๆป่ะปฏิเสธไม่ได้ว่าเฉินเล่ออะ คือแบบฉ่ำสุดแกคือ แกต้องเห็นตัวจริงเฉินเล่อเว้ยคือฉ่ำแบบฉ่ำเธอว่าฉันฉ่ำยัง เฉินเล่อฉ่ำกว่าแบบ ฉันเทียบไม่ติดอะ คือออร่าด้วยแล้วก็แบบหน้าฉ่ำแบบฉ่ำโบ๊ะอะ แบบ โนมิน ถูก <laughs> แต่โนมินไม่มี moment เลยเมื่อวานมีแต่ มาร์คมิน มาร์คโนอะไรแบบเนี้ยเอ้ยมาไม่ใช่มาร์คโนโนมาร์ค ขอบคุณค่ะจุนได้ค่ะบัตรคอนแล้วเนี่ยเอาจริงๆ จบแล้วโอ้ยจบอีกแล้ว ขอบคุณครับ อีกแบบกี่โมงอะ ห้า Do you know NCT 127 come back? Yes. แต่อีกใจหนึ่งก็แบบ มาอีกแล้วเหรอวะ <laughs> แบบว่าเข้าใจไหมเพิ่งมาเองแล้วนี่ก็เพิ่งไปทรายเดี่ยวแทยงมา คืออยากทรายกับแจยอนมากตอนนี้คือตอนแรกอะนึกว่า โซโล่แจฮยอนจะมาก่อนคือตั้งใจวางแผนไว้แล้วว่าจะลงโซโล่แจฮยอนแต่ สรุปเหมือนคำ127จะมาก่อนใช่ไหมก็เลยตอนนี้กำลังตบตีกับตัวเองว่าจะลงทราย127หรือว่าลง โซโล่แจยอนหรือ ลงทั้งสองไปเลยจบใช้เงินแก้ปัญหา คืออยากคุยกับแจฮยอนมากตอนนี้เพราะเหมือนรู้สึกว่าคุยกับแทยงไปเยอะมากแล้วแล้วก็เลย อยากคุยกับแจยอนบ้าง คือแจยอนเป็นคนที่แบบทุกคนต้องลองคุยด้วยสักครั้งจริงๆแบบว่าเป็นคนที่คุยด้วยปุ๊บแล้ว เรารู้สึกว่าเรามีแรงที่จะใช้ชีวิตในวันต่อไปแบบได้รับพลังบวกคือมันไม่ได้ฟินนะแต่หมายถึงว่า reaction เวลาเขาคุยกับเราอะ เออคือมันทำให้เรารู้สึกแบบ happy อะไรเงี้ย ลงทั้งสองไปเลย จะเอาเงินจากไหน เพราะว่าจูนอะไม่ชอบสุ่มทุกคน คือจูนแบบ คือลงทีจูนลง ทุ่มไง เพราะว่าจูนรู้สึกว่าเป็นคน ไม่มีดวงกับการลงอะไรน้อยๆ เราต้องมานั่งสุ่ม อันเนี้ยจะไม่ชอบ มานั่งลุ้นว่าแบบจะได้ไหม อันเนี้ย รู้สึกว่าไม่ค่อยมีดวง แต่เสียดาย คืนนี้ไลฟ์อีก ไม่น่าไลฟ์แล้ว ชอบมาไลฟ์ตอนกลางวัน เพราะว่าเนี่ยแสงมันฉ่ำแบบนี้แหละ <laughs> ไม่รู้อะดูก่อน เดี๋ยวจะไปกินข้าวไปทำอะไรก่อน รู้สึกตอนนี้ อะไรอ่ะ เอเลี่ยน ไม่ใช่ <laughs> มนุษย์อวกาศ <laughs> โอ้ย เสียงไปไหน เอาจริงๆ คอนน้องดีมเป็นคอนที่กรีดน้อยที่สุด แล้วก็ถ่ายก็น้อย ไม่ค่อยถ่ายรูป ไม่ค่อยถ่ายคลิป แบบ ไม่รู้นะ ส่วนตัวแบบ รีวิว ก็สนุก แต่แค่รู้สึกว่าชอบคอน127มากกว่า อาจจะด้วยแนวเพลง ที่เราตรงจริตกับ127มากกว่า อาจจะด้วยแบบการที่เราตาม127มากกว่าอะไรเงี้ย ก็มีผล ก็เลยรู้สึก ชอบคอน127มากกว่า แต่ว่าจริงๆอ่ะคอนน้องดิมคือแบบ ไปเพราะว่าจีจีอยากไปดู perform ครั้งแรกด้วย เพราะยังไม่เคยไป แล้วก็แบบ เพื่อนสนิทก็ไปเพราะชีติ่งน้องมาร์กไง แล้วน้องมาร์กอยู่สองวง ก็เลยแบบ โอเค ไปด้วย แล้วคือเพื่อนก็ได้ moment ด้วย คือเพื่อนเป็นเพื่อนคนเดียวกับคนที่ทำ ป้ายให้จูนทุกครั้ง ตั้งแต่ป้ายทราย127ครั้งแรกที่จูนเจอไทยงแล้วได้ moment ป้าย ครั้งที่สองที่ ไปที่เกาหลี เพื่อนคนนี้เป็นคนทำให้หมดเลยทำให้ทุกอย่าง แล้วก็ได้ moment ตลอด แล้ววันนี้ชีทำให้ตัวเอง แล้วชีก็แบบ ได้ moment คือเหมือนชีเขียนว่าอะไรนะ เกี่ยวกับเพลง200ของน้องมาร์กอะ แล้วน้องมาร์กก็แบบทำท่าแบบ rockstar ให้ ดีใจมาก ดีใจยิ่งกว่าตัวเองได้ moment อีกนึกออกไหม เพราะแบบ คือชีอะพูดตลอดว่าชีเป็นคนแบบไม่ค่อยมีดวงกับน้องมาร์กหรือแบบไม่ค่อยมีดวงอะไรอย่างนี้ แต่ครั้งนี้อะแบบชีได้ทั้ง sound check ทั้งที่ซื้อบั้มเดียวอะ แล้วก็ได้ moment ด้วยแบบโคตรดีใจ เมื่อวานแบบไปกินปิ้งย่างคือชีไม่กินเลยค่ะ แบบว่า <laughs> ไม่คุ้มเลยแบบอิ่มอกอิ่มใจเกิน แทยงไปเล่นน้ำใช่เห็นแล้ว ตลกมากที่คนเอามาลงแล้วก็บอกว่า เออยูตะกลัวว่าแทยงจะไม่มีเพื่อน also แทยง <laughs> เพื่อนแทยงแต่ละคน <laughs> ฮ่าตลกมากเลย10แล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะ คุยอะไรอีกดีคุยไม่หมดเลยอ่ะมีเรื่องจะคุยเยอะมากเลยจริงๆอันนั้นตลกใช่ปะโคตรฮาจะแบบจะเห็นครั้งแรกแล้วแบบแล้วทำท่าแบบทำท่าที่คนปกติเขาไม่ค่อยทำอะ <laughs> นึกออกปะ จูก็เลยรู้สึกว่าก็ ดีใจที่แทยงมีเพื่อนแล้วก็นี่แหละคนนี้แหละที่จะเป็นเพื่อนกับแทยงได้ <laughs> แต่แทยงเงียบมากเลยเนาะพอมาแบบว่าพอมาเมแบบพอมาโพสไอจีแล้วอะรู้สึกแบบ แทยงคือแบบกระชุ่มกระชวยมากแบบว่า คิดถึงอ้วน ทุกคนเดี๋ยวงาน fansign เดี๋ยวจะมาไลฟ์พูดอีกทีนึงเพราะว่า มันมีหลาย moment น่ะที่แบบไม่อยากจะรีบพูดตอนนี้เพราะว่า แบบ มัน detail เข้าใจปะ แต่แบบงาน fansign happy มากจริงๆอยากมีอีก <laughs> emo อ่ะเวลาคนเอารูปไปเทียบกับแทยงตอนที่ฉันเป็นแฟนคลับแล้วมันแบบ แถบคาดศีรษะสวยมาก เพราะว่าฟอร์จูนเป็นคนเลือกให้ ไหล่น้องจูนสวยอย่าลืมยืนตรงๆจูนเป็นคนไหล่ตกทุกคนจริงๆจูนพยายามที่จะ ยืดอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า ตลอดเวลาก็คือขี้เกียจ <laughs> เป็นคนแบบไหล่ตกอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนแบบ ไม่รู้นะแบบว่าอาจจะตอนเด็กๆหิ้วกระเป๋าแบบสะพายกระเป๋านักเรียนหนักๆหรือเปล่าเกี่ยวไหมไม่รู้ พยายามที่จะ มันทำไม่ได้สักทีอ่ะมัน ใครมีวิธีบอกด้วย แล้วก็ พี่ฟอร์จูนที่ สอนวิธีใช้กล้องวันนั้นให้มันเป็นสีฟ้าไม่เหลือง ทำได้แล้วนะคะรอดูรูปเลยถ่ายตั้งแต่วันงานดิสยา แบบเอามาลองถ่ายเล่นๆแล้วแบบมันสวยมากมันฟ้าแบบฟ้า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 แล้วก็ อ๋องานคอนน้องดีเมื่อวานก็เอากล้องไปแล้วก็ถ่ายมันก็ฟ้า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 อีกแล้วแบบ ถูกใจคนชอบสีฟ้าไม่ชอบสีเหลือง เดี๋ยวจะลงเอ้ยมันถึงเวลาหรือยังเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ อ๋อ มีฟอร์จูนมาบอกว่าจะเอารูปจูนไปทำอะไรสักอย่าง วาดรูปหรือ standee หรืออะไรไม่รู้ จำไม่ได้อ่ะ คือจูนจำได้ว่ามันเป็นวาดรูปนะ แต่ว่าฟอร์จูนเขียนในแฮชแท็กจูนว่าทำ standee ไม่แน่ใจ ให้จูนเลือกรูปเต็มตัวใช่ไหม ต้องเต็มตัวใช่ไหม เดี๋ยวขอไปเลือกก่อนนะ เต็มตัวใช่ไหม บอกด้วย แทยงได้โปรดมามอทออีกแทยงออกจากกรมก่อนก็พอตอนนี้แบบว่า ทุกคนฉันต้อง emo มากแน่เลย ถ้าคอน comeback 127ครั้งนี้ไม่มีแทยงอะแล้วฉันคงไปนั่งร้องไห้ในคอนแบบ <laughs> ทำใจไม่ได้ อะไรอะเหรียญตอกตอก ขอบคุณค่ะ วันนี้ศัตรูหมูน้อย ฉันเป็นศัตรูหมูน้อยแล้วเหรอ ฉันเป็นหลายอย่างมาก ทำไมเดี๋ยวนี้คำพูด <laughs> คำเรียกโผล่ขึ้นมาทุกคนจูนเริ่มอยากไปดูน้องเนยแล้ว ทำไงดี จูนสามารถไปดูได้วันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แล้วจูนจะได้ถ่ายรูปคู่หรือเปล่า เขาดูแบบเป็นเซเลบที่เข้าถึงยาก น้องเนยมันน่ารักเนาะเอาจริงๆเดี๋ยวเนี้ยแท็บแท็บไม่แท็บแล้ว รีบตื่นไปเอาคิวอะไรอะอ๋อ รีบตื่นไปเอาคิวน้องเนยเหรอ Oh my god จริงไหม ไปแต่เช้าเลยเหรอ คือถ้าไปเหมือนเขาโชว์ตอน 4-5 โมงไหม ถ้าไป 4-5 โมงไม่ได้เหรอ ลาก่อนน้องเนย มีคนบอกไปข้าวเดี่ยวหมูปิ้ง Why ทำไม แต่ชอบกินนะ <laughs> ข้าวเดี่ยวหมูปิ้งกินบ่อยมาก What is your favorite crochet อะไรอะไอ้แหมบัง crochet pattern ไม่รู้เพราะยังทำไม่เสร็จอันแรก <laughs> ยังไม่ได้ทำ ยังไม่มีอันที่หลายอันอะทุกคนทุกคนไปแล้วครับ จะไปลงรูปใน IG and Twitter and คลิปใน TikTok คลิปใน TikTok น่าจะลงมืดๆหน่อย See ya See you next time maybe tomorrow.
มีน้องเนย บ๊ายบาย สมูทตี้ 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 ไปแล้ว เบื่อฟอร์จูนชอบแกล้ง ไอ บาย